ณ หมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขาบรรยากาศเต็มไปด้วยกลิ่นไอดินและเสียงนกร้องเด็กชายนามว่า ต้น เติบโตขึ้นมาพร้อมความฝันอันยิ่งใหญ่เขาใฝ่ฝันที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศเรียนรู้วิชาความรู้ใหม่ๆเปิดโลกทัศน์และใช้ชีวิตในดินแดนที่เต็มไปด้วยโอกาส ทว่าครอบครัวของต้นนั้นยากจนพ่อแม่ของเขาเป็นเกษตรกรทำงานหนักเช้าเย็นเพื่อเลี้ยงดูลูกๆทั้ง3คนการส่งต้นไปเรียนต่อต่างประเทศนั้นดูเหมือนเป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมเปรียบเสมือนเรื่องเพ้อฝันที่เป็นไปไม่ได้ ต้นพยายามอธิบายให้ครอบครัวฟังถึงโอกาสและอนาคตที่สดใสที่รออยู่แต่กลับถูกมองว่าเป็นเด็กเพ้อเจ้อไร้สาระพี่น้องของเขาต่างก็ช่วยพ่อแม่ทำงานในไร่ไม่เคยมีใครคิดถึงการไปเรียนต่อต่างประเทศครอบครัวของเขาย้ำกับเขาเสมอว่าหน้าที่ของเขาคืออยู่ที่นี่ช่วยพ่อแม่ทำงานและดูแลครอบครัว ความฝันของต้นเริ่มเลือนรางลงเขารู้สึกท้อแท้สับสนและโดดเดี่ยวเพื่อนๆของเขาก็ไม่เข้าใจต่างก็พูดว่าไปเรียนต่างประเทศมันยากนะค่าใช้จ่ายก็เยอะแถมต้องไปอยู่คนเดียวอีก โปรดติดตามตอนต่อไปต้นจะได้ไปต่างประเทศหรือไม่